สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลจะพาทุกท่านนะคะ มาเยี่ยมชมที่ดินนะคะ3ไร่ของเรานะคะ ทั้งหมดจำนวนที่ดินทั้งหมด3ไร่นะคะ ตารางวาเราขายที่ตารางวาละ 7,000 บาทนะคะ ทั้งหมด3ไร่นี้ทั้งหมดราคา 8,400,000 บาทนะคะ ตรงนี้เป็นอยู่ตรงข้ามกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหนองเสือนะคะ อยู่ตรงคลอง10 กม.7 นะคะเลียบฝั่งตะวันตกค่ะ แปลงนี้3ไร่นะคะ ก็จะติดกับถนนลาดยางเลยนะคะ ถนนลาดยางดำเลยนะคะเลียบคลองถนนเลียบคลองฝั่งตะวันตกนะคะ ตรงนี้ค่ะเนี่ยค่ะเนื้อที่ทั้งหมด3ไร่นะคะ นะคะ อยู่ห่างจากอำเภอหนองเสือแค่2กิโลเมตรนะคะ ตรงนี้นะคะอยู่ห่างจากหมายเลขทางหลวงนะคะ หมายเลขทางหลวง 305 นะคะ แค่ 7 กิโลเมตรนะคะ อยู่ห่างจากระพีพัฒน์ 14 กิโลเมตรนะคะ อยู่ห่างจากธัญบุรีนะคะ แค่ 17 กิโลเมตรนะคะ อยู่ห่างจากหนองแคแค่ 24 กิโลเมตรนะคะ เนี่ยค่ะ แปลงนี้ค่ะ จำนวนทั้งหมด 3 ไร่นะคะ ตรงนี้นะคะ อยู่กม.7 นะคะคลอง10 กม.7 ค่ะเลียบฝั่งตะวันตกนะคะ ตรงข้ามกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะ หนองเสือนะคะ ตัวแปลงนี้ 3 ไร่นะคะ จะติดกับถนนดำเลยค่ะ ถนนลาดยางเลียบคลองฝั่งตะวันตกนะคะ เนี่ยค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ แปลงนี้นะคะ เราขายกันที่ตารางวาละ 7,000 นะคะ ทั้งหมด 3 ไร่นี่เป็นเงิน 8,400,000 บาทนะคะ สนใจรีบทักเปิ้ลมานะคะ ตอนนี้เปิ้ลมารีวิวสดๆอยู่หน้าแปลงที่ดินนะคะ ตรงนี้นะคะ สนใจรีบทักเปิ้ลมานะคะ เพจขายที่ดินนะคะ Facebook เปิ้ลนักขนันนะคะ เบอร์เปิ้ลนะคะ 0902758309 นะคะ รบกวนทุกท่านกดติดตามช่อง YouTube ให้เปิ้ลด้วยนะคะ เปิ้ลขายที่ดินค่ะ ค่ะ วันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ ขอบคุณค่ะ